ถ้าทำการตลาดแบบเดิม อีก หก เดือนลูกค้าก็จำสินค้าของคุณไม่ได้แล้ว เพราะเกมการตลาดทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ไม่ได้เล่นเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป สูตรเดิมๆที่เคยใช้ได้ผล วันนี้อาจกลายเป็นทางลัดสู่ความพ่ายแพ้ แต่ยังมีวิธีเอาตัวรอด และกลยุทธ์เหล่านั้นถูกเล่าแบบหมดเปลือกในหนังสือ ถอดรหัสการตลาดแบบจีน ใช้เงินน้อยแต่คนซื้อเยอะ นี่ไม่ใช่แค่หนังสือสอนเทคนิค แต่มันคือคู่มือที่จะช่วยคุณยืนหยัดและชนะในตลาดยุคนี้ ถ้าคุณอยากให้แบรนด์ของคุณยังอยู่ในใจลูกค้า นี่คือเล่มที่คุณต้องอ่าน ประโยคหนึ่งที่เราชอบมากจากเล่มนี้คือ แก่นแท้ของการตลาดคือการช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างคุณค่า มันทำให้เราคิดเลยนะว่า การตลาดที่ดีไม่ใช่แค่ขายของเก่ง แต่คือการเข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วเราช่วยเขายังไงได้บ้างกำไรน่ะ เป็นแค่ผลพลอยได้จากคุณค่าที่เราสร้าง แล้วหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้าง มันจะค่อยๆ พาเราเข้าใจการตลาดจากรากฐานถึงเทคนิคที่ใช้ได้จริง เช่นทำไม โฟร์ พี ยังสำคัญอยู่แม้โลกเปลี่ยน สินค้าที่ดีคือรากฐานของการตลาด ไม่ใช่โฆษณา เราไม่ควรแค่ขายเค้กแต่ต้องขายความรู้สึกตอนเป่าเค้กด้วย นวัตกรรมไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ แค่ต่อยอดให้เป็น และห้ามก๊อปแบบไม่คิด เพราะมันพังแน่นอน นี่คือหนังสือที่ทั้งลึกทั้งละเอียดและอ่านง่าย บอกตรงๆว่าหนังสือแบบนี้ยังไม่ค่อยเจอในไทยมากนัก เล่มนี้เขียนโดยอาจารย์เสี่ยวหมาซ่ง เจ้าของรางวัล Top สิบ Best Business Books จากประเทศจีน รีวิวก็ไม่ธรรมดา รีวิว เจ็ดจุดเจ็ด เต็ม สิบ บนโตปัน จากรีวิวกว่า สองพัน คน ได้ สี่จุดหก ดาวบนเต๋อเต้า และมีคนให้ ห้า ดาวมากกว่า หมื่นเจ็ดพัน คนบนต่างๆ ข้อดีของหนังสือเล่มนี้คือ ภาษาอ่านง่าย เข้าใจง่าย เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง เหมาะกับทั้งเจ้าของแบรนด์ นักการตลาด และคนที่กำลังจะเริ่มธุรกิจ ไม่เน้นทฤษฎีลอยๆ แต่ให้ตัวอย่างจริง เทคนิคที่นำไปใช้ได้เลย อ่านแล้วรู้สึกว่า เออ แบบนี้เราทำได้จริง ๆ และที่สำคัญคือช่วยให้เราคิดการตลาดแบบเห็นลูกค้าเป็นคน ไม่ใช่แค่เป้าหมายยอดขาย ถ้าคุณอยากให้แบรนด์โตแบบยั่งยืน และอยากพัฒนาตัวเองด้านการตลาด นี่คือหนึ่งในจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด ไปหาซื้อเถอะค่ะ เก็บไว้อ่านตอนที่คุณเริ่มรู้สึกว่าทำการตลาดยังไงให้ work แล้วคุณจะได้คำตอบที่จับต้องได้จริง ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้ที่